คือบั้งเซียนสัตว์นะครับเนาะ
อันนี้ก็บั้ง
บั้งเซียนสัตว์ 3 2 1 อีกบ่โดนราคาสัตว์ก็สิขึ้นนะครับ ราคาฮวกก็สิขึ้นคือกัน เอา เดี๋ยวนี้ใจเย็นๆ ซะก่อน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ยังมีบั้งอีกบั้งหนึ่ง อันนี้คือบั้งเซียนฮวกแม่นบ่ เอา โอเค ยังความว่าฮวกต่อไปนี่สิราคาขึ้น
มีฮอดบั้งเซียนฮวก
ไปกว่านี้อีก อ้าว เลี้ยงง่ายขายง่าย ครับ ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวบั้งเซียนฮวกบั้งเดียว แล้วก็ค่อยเดินทางกลับแห่พระประธานรอบหมู่บ้านคือเก่าหั่นล่ะ คือเฮาเคยเฮ็ดเคยทำกันมาทุกปี อันนี้บั้งเซียนฮวกและหมากแตงนะ ว่าหมากแตงปีหน้านี่เฮ็ดง่ายบ่ ราคาดีบ่ เอาไปเถอะ
ใส่ต่อ ใส่ต่อบั้งไฟครับ นำบั้งไฟขึ้นฐานครับ ไปเบิ่ง
สาวแหล่ โอ้สาวแหล่บ้านนา ได้มาพบคนงาม ชื่อสาวแหล่ โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวาน ได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญ พร้อมเป็นสี อ้ายขอฝากคำน้อง
บั้งนี้บั้งพิเศษผมว่าเลย
โปรดสงสารไป
บั้งเซียนฮวกเพิ่นว่า พี่น้องอธิษฐานแล้วเด้อ ผู้ใดเลี้ยงฮวกอะ เดี๋ยวราคาใดก็ฝากเอา
มาหาน้อง หวังประคอง
เลี้ยงฮวกให้มันหมานเด้อล่ะ นะพ่อเอ้ย
โอ้
ฮวกขึ้นงามก็บ่ว่าปีนี้
แหม
เออ
ไอ้จะหาเงินทอง
เพราะมันขึ้นขาต้องเงิน
เขาตอบแทนอายพอ จะไปขอ
คนบอกผิดมันว่าเรื่องราคาขึ้นว่ามันขึ้นขาเนี่ย
น้องจงรอวันนั้น
ไม่อาเทียบนะแต่ว่าจะกิโลมาหูกันนะภาษาว่า ครับเป็นบ้างถวายครับ
โอเคครับ
ผู้สาแสงนะครับซึ่งลูกหลาน
ไอ้จนก็แต่ว่าอนุรักษ์บางสามผู้
กำลังจะขึ้นค้อนนะครับ บ้างถวายนะครับบ้างนี่
เรียบังถวาย
ถวายผู้สาแสงนะครับ
ปู สาแสง
ใจเย็นๆไอ้ไส้
ลูกหลานได้จัด
เดี๋ยวผมลองโชว์ฟังครับ
มานะครับเป็นบ้างพิเศษนะครับบ้าง ถวายย้ำ ของปู่สาแสงนะครับแบ่งดูแลปกปักรักษาลูกหลานชาวโรงเรียน ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับในโลกภัย จะได้มาเบียดเบียนเวียนนะครับลม
ลงหา
ฝนตกก็ว่ามีลมนะครับฟ้าก็ว่ามีอันนี้ก็อาศัยยามพระเฒ่าเป็นรักบ้านรักเมืองนะครับ
บางก่อน ว่าเจ้าผัว ปัจจัย
ให้ดูแล
เมามัว
ชาวโรงเรียนรักษาโมทีนะครับเป็นตลอดปลอดภัย
อยากถอนตัวคือสิบ่ทัน
จากปาตภัยและสิ่งต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นในหมู่บ้าน
ผู้สาวมีผัวแล้ว
อาศัยบุญบารมีของงามพระเฒ่าทั้งสอง
ใจ ว่า วัน
ว่าทางหลวงปู่ทางไม่ดอกทางปู่แสงนะครับ
ใจสะเทือน แขนขาเริ่มสั่นเมื่อจังจัน สงสา
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
รที่เธอมา
พวกที่เรียกพวกทั้งหลายขันมาบอกไฟขึ้นสูงพื้นหาบขาย 80 ขาย100เด้อ
ย่างทนเขาด่า มันสู้
สามัคคีกันไว้เด้อ
อยู่เป็น
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่คิมบอกว่าให้สามัคคีกันไว้โลละร้อยโลละร้อย
ที่เอาไว้
ว่าไหนดีบ่ยาย
ทางบอกกล้า
โอ้ยายสายใน150พนะโอ้ยมันเป็นบ่เป็นตาไดดอกลอกว่าเนี่ย
ทาง ในกฎหมายว่า
เอาเขียนมาดีกว่า
บอกมีข้อใด
โอ้ โอ้แจกมา200แล้ว
ทางใจบอก
พี่น้องเอ้ยให้สามัคคีกันไว้เด้อ ให้คือกันก็ขอจี้กอดกันไว้วัดกอดไว้นะ
อยาก เบากะยานคนใด จำต้องเกินกินก่อนความเหงา
อันนี้เป็นบังถวายปู่สาแสงครับ
สถานพร้อมไปครับสถานขั้นพร้อมก็
คิดไว้ ในใจ
ออกจากพื้นที่จังน้อยนะครับว่า
ยาม อยากเข้าไปบอก
ปลอดภัยนะครับ
แต่
ต้นไม้ได้นะครับ
นั่นดอก
เอาบางนี้บางถวายแล้วพอ ผู้สาแสงนะครับ3 2 1
โอ้
เจ้าเปลี่ยนใจ
สวยงามดีนะครับบัง
ยางงามว่ะ
การดาให้คิดเห็นคน
ถวาย ผู้สาแสง
อยู่นอกสายตา
เอาครับต่อไปก็เรียนเชิญพี่น้องนะครับแม่พระประธานของหมู่บ้านนะครับเพื่อไปตั้งประดิษฐานอยู่ที่วัดนะครับของ
ให้เจ้า เป็นสารน้องเป็นแม่
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้หาเป็นเรียกนะครับเป็นผลโค
อดีต
ให้พี่น้อง
บอกเคยบอกยินดีครับ
มาทำบุญแห่พระประธานของหมู่บ้านน้ำกันนะครับเพื่อ ความอยู่เย็นเป็นสุขของพี่ของน้องนะครับมื้อนี้ขอให้พี่น้องอย่าเฮ็ดเวียกนะครับพักผ่อน
ถ่ายสักก่อนถ่ายสักก่อนสองเพลง
ครับ ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องในสามหมู่ที่
สาธุเด้
อันนี้ก็เป็นสามหมู่ที่โนนแคน
อ
หัวดงเป็นห้าหมู่ที่ ขอบคุณที่ งานนี้เฮาเฮ็ดมาจาก บรรพบุรุษเฮาคนนี้ หลายสมัยหลายปีจนว่า ตั้งแต่ผมมาอยู่บ้าน โนนเย็นเนี่ยแต่ พ.ศ. 2500 นี่ มีกิจกรรมนี้มาโดยตลอด กันแลกกันตลอดเด้อ มากันแลกกัน
ครับ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะครับ ที่มาร่วม ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน ให้ร่ำรวย ขายฮวกให้ได้ราคา ตั้งขบวน ตั้งขบวนได้ไหมน้องเฮ้ย เครื่องเสียงเขา
บ่ได้บอกห้ามสาระคุณครูอะ บ่ได้บอก
โอเคครับ ผู้ใดเห็นแล้วชอบกดไลค์กดแชร์ ขอให้ได้บุญได้กุศลกับหลวงปู่ กับปู่สาแสงนำกันเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดชอบกดไลค์กดแชร์ครับ หนุ่มอีสานบ้านโนนแคน สาธุ สาธุ สาธุด้วยกันนะครับ